ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมก็มาพบกับผมเปา TWS นะครับผมก็ก่อนอื่นเลยนะครับผมก็ขอสวัสดีปีใหม่ปีกระต่ายนะครับผมกับทุกคนเลยนะครับผมในปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับผมมาก็ขอให้เป็นปีที่ดีนะครับผมของเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับผมอ่ะนะครับเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องของเรากันเลยดีกว่านะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวผมก็จะเข้ามารีวิวกิจกรรมนะครับผมในเกม Free Fire นะครับผมในรอบ สาม เดือนเลยนะครับ สามถึงสี่ เดือนเลยนะหลังจากที่ผมได้หายไปนานพอสมควรเลย สามถึงสี่ เดือนที่ผ่านมานะครับเนื่องจากว่าติดภารกิจนะครับ ด้านการเรียนนะครับผมก็โอเคครับผมตอนนี้นะครับผมผมก็มีเวลาแล้วเนาะก็ในคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวผมก็จะมารีวิวนะครับผมในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับกิจกรรม Lucky Royale นะครับระเบิดพลังซ่าหมาป่านัดเลาะนั่นเองนะครับผมมากิจกรรมนี้เลยนะครับผมในคลิปนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมนี้นะครับ ซึ่งสำหรับกิจกรรมนี้นะครับผมหรือว่าในส่วนของ skin ที่ผมจะมารีวิวในกิจกรรมนี้นะครับที่จะมีแจกนะครับคือ skin หมาป่านะครับซึ่ง skin หมาป่านี้นะครับบางคนจะเห็นว่าเอ๊ะทำไมไม่ใช่หมาป่านะครับเอกใจเอกใจใช่ไหมครับสำหรับหมาป่านะครับคือหมายว่าตอนนี้นะครับยังไม่เป็นหมาป่านะครับแต่ว่าเขาสามารถแปลร่างนะครับผมเป็น หมาป่าได้นะครับผมนี่อ่า เห็นไหมครับเท่ไหมเท่ไหม นะครับ ซึ่งสำหรับ skin นะครับผมที่มีความสามารถในการแปลร่างแบบนี้นะครับผมในเกม Free Fire ตอนนี้นะครับมีอยู่สอง skin ด้วยกันนะครับคือ skin แรกเลยนะครับคือ skin นี้ครับเดี๋ยวพาไปดู นะครับสักครู่นะ skin แรกหรือเปล่า Rampage อ่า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 เข้าเข้าผิดที่แล้วเข้าผิดที่แล้ว นะครับ skin แรกนะครับผมก็น่าจะอยู่ในส่วนของ skin นี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูสักครู่หนึ่งนะครับพอดีว่า skin แฟชั่นผมมีเยอะมากนะครับแล้วผมก็ ไม่ได้มีเวลารีวิวสักเท่าไหร่นะครับนี่ครับ สำหรับ skin แรกเลยนะครับผมที่เห็นว่าสามารถนะครับผมที่จะ แปลร่างได้นะครับผมว่านะครับที่สามารถแปลร่างได้นะครับแปลร่างในที่นี้นะครับผมบางคนจะไม่รู้นะครับว่าผมหมายถึงอะไรนะครับผมที่บอกว่าสามารถแปลร่างได้อะนะครับง่ายๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูในหน้าล็อบบี้เนี่ยนะครับ นะครับนี่ครับจะมี skin นะครับผมที่จะให้เราเห็นเลยนะครับว่าเราสามารถที่จะแปลร่างได้นะครับ มันอยู่ในส่วนไหนนะ อ่ะตัวละครแน่เลยอ่ะไม่ใช่นะครับตัวละครนี่คือให้ลิ้น นะครับผมไม่ไม่เข้ามานานนะครับผมหลงหลงลืมลืมไปบ้างก็ขออภัยด้วยนะครับ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะครับผมนี่ครับเดี๋ยวพามาดูนะครับในส่วนของ skin แรกนะครับที่ผมบอกว่าสามารถเปลี่ยนร่างได้นะครับผมซึ่งสำหรับ skin นะผมก็มีอยู่ นะครับ อันนี้คือ Rampage นะครับ Rampage นะครับผมก็สามารถเปลี่ยนเสื้อนะครับเปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรได้นะครับผมมากับว่าไม่สามารถแปลงร่างได้นะ ในส่วนของ Rampage นะครับไม่สามารถแปลงร่างได้ครับ ในส่วนของ skin นะครับผมที่สามารถแปลงร่างได้นะครับ ในเกม Free Fire ก่อนนี้มีอยู่สอง skin ด้วยกันนะ นะครับที่สามารถเปลี่ยนร่างแปลงร่างได้นะครับมีอยู่แค่สอง skin ด้วยกันเลยใน Free Fire ในตอนนี้นะครับซึ่งสำหรับ skin ที่สองที่เข้ามาก็อย่างที่ทุกคนเห็นกันเลยนะครับว่า skin ที่สองก็คือ skin หมาป่าเนี่ยแหละนะครับแต่ว่าในส่วนของ skin แรกนะครับผมนี่เดี๋ยวเราขออนุญาตเข้าเกมเลยแล้วกันนะเพื่อให้มันแบบว่าให้เห็นเลยนะครับว่าสามารถเปลี่ยนร่างได้นะครับในเกม แล้วเดี๋ยวเราจะออกมานะครับมารีวิวนะครับในส่วนของ skin ตู้สุกหมาป่านะครับนี่ครับเดี๋ยวให้ดูนี่คือ skin แรกนะที่สามารถเปลี่ยนร่างได้นะครับรอสักครู่นะครับรอเกมมาครับ นี่ครับอันนี้คือเรายังไม่เห็นการเปลี่ยนร่างเห็นไหมครับนี่เรายังไม่แปลงร่างนะนี่ยังเป็น skin basic อยู่เลยนะครับของทางเกมนะครับนี่ครับยังไม่เห็นการแปลงร่างใดๆทั้งสิ้นนะเห็นไหมครับนี่ นะครับแต่ว่าค่าแปลงร่างนะครับก็จะเป็นแบบนี้ครับนี่คือ skin ของการแปลงร่างนี่คือ skin แรกในเกม Free Fire เลยนะครับที่สามารถเปลี่ยนร่างได้ครับคือ skin นี้ นะครับนี่โอ้ นี่โอ้มืออาชีพจริงๆเลยคนนี้ โอ้นี่ครับนี่คือ skin แรกเลยนะอย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะครับว่านี่คือสีฟ้านี่จะเป็น skin แรก ในเกม Free Fire นะที่สามารถเปลี่ยนร่างได้นะครับแปลงร่างได้นะครับนี่ครับเดี๋ยวผมก็จะแปลงร่างกลับไปเหมือนเดิมครับนี่ อ่านี่ครับเราแปลงร่างกลับมาเหมือนเดิมแล้วนะครับตอนนี้นะครับ ก็ อันนี้คือผมแค่มารีวิวให้ดูนะ อ่านี่แค่มารีวิวให้ดูนะครับไม่มีอะไรมากมายนะ โอ้ปลาปลาระเบิดน้ำแข็งครับผม อ่านี่เราแค่เล่นขำๆนะอันนี้คือขำๆนะครับ โอ้ผมมึนเลยครับตอนนี้นะครับผมมึนแล้ว เมาครับตอนนี้ <laughs> นะครับอ่ะประมาณนี้ไปนะครับนี่คือที่คุณเห็นเลยนะครับว่าเมื่อกี้นี้นะครับคือ skin แรกในเกม Free Fire ที่สามารถแปลงร่างได้นะครับ มาครับ ก็เดี๋ยวเรามาเข้าสู่กิจกรรมเราเลยดีกว่า นะครับนี่ครับเราไม่ให้เป็นการเสียเวลาเลยนะครับเพราะว่าเมื่อกี้เราเสียเวลามานิดนึงแล้วนะครับก็มาเลยครับก็สำหรับในการสุ่มนะครับหนึ่งรอบเสียสิบเก้า diamond นะครับแล้วก็ในการสุ่มสิบรอบนะครับเสียหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า diamond นะครับมีแถมฟรีให้หนึ่งรอบอ๋อไม่มีไม่มีแถมฟรีให้ขออภัยนะครับไม่มีแถมฟรีให้ครับ อ่ะนี่คือของรางวัลในเกิลทั้งหมดเลยนะครับก็จะมีโคเคนหมาป่านะครับซึ่งในส่วนของโคเคนหมาป่าหรือว่าโคเคนนี้นะครับเราก็สามารถที่จะนำไปแลกเปลี่ยนได้นะเมื่อสะสมไว้ครบตามที่กำหนดนะครับเราสามารถแลกเปลี่ยนได้นะครับมาดูกัน ใช้หนึ่งร้อยนะครับหนึ่งร้อยชิ้นส่วนหมาป่านะครับก็สามารถแลกได้เลยนะครับคือการันตีแน่นอนสุ่มเก้านี้ครับการันตีแน่นอนนะครับว่าเราสามารถเก็บไว้ครบร้อยโคเคนคือการันตีแน่นอนครับว่าเราได้ skin หมาป่าแน่นอนนะครับ โอเคครับผมมาครับเดี๋ยวมาสุ่มให้ดูกันนะครับสิบรอบก่อนเลยนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า diamond แรกครับผมมาดูกันครับวันนี้ผมมีเพชรอยู่ประมาณพันนะครับ โอ้แกโคเคนมารัวๆเลยครับ อ่านี่ครับก็อันไหนที่เรามีแล้วนะครับก็จะเส้นเดิมเลยนะครับอันไหนที่เรามีแล้วนะครับอย่างเส้น skin กล่องศพผมมีแล้วนะครับก็จะได้มาไปห้าโคเคนแทนนะครับ ไปต่อครับอีกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า diamond ครับ ตู้นี้ผมว่าคุ้มนะ ราคาใช้ไม่สูงมากนะครับ นี่ครับโอ้โคเคนออกออกรัวๆจริงๆนะสามโคเคนก็ยังออกมาให้ผมอยู่นะก็ยังดีนะเห็นไหมครับแต่สุ่มแล้วยังมีสามโคเคนหล่นมาให้บ้าน นะครับนี่อ่านะครับสุ่มต่อครับอีกสิบรอบครับผมมาดูกัน ก็ไม่น่าเกลียดนะโคเคนก็ออกมาให้เรื่อยๆอยู่นะครับนี่ครับ เห็นไหมครับโคเคนออกมาให้เรื่อยๆอยู่นะก็ไม่ค่อยน่าเกลียดสักเท่าไหร่นะครับ นี่อ่านะครับตอนนี้นะครับผมผมก็มีโคเคนอยู่ที่ประมาณยี่สิบแปดโคเคนแล้วเห็นไหมครับสุ่มนิดเดียวเองก็มายี่สิบแปดโคเคนแล้วเนี่ยโอ้ได้ง่ายมากอยู่นะโคเคนนะครับไปต่อครับอ่ะลืมบอกไปนะครับยิ่งเล่น lucky นำโชคมากขึ้นเท่าไหร่นะครับเรายิ่งมีโอกาสได้มากขึ้นเท่านั้นนะครับนี่ครับตอนนี้ผมมีเล่น lucky นำโชคอยู่ที่สามสิบแล้วนะครับไปต่อเลยนะครับ เล่น lucky นำโชคสุ่มหนึ่งรอบจะให้มาหนึ่งหนึ่งเล่น lucky หนึ่งหนึ่งคะแนนแล้วกันนะครับอันนี้ผมมีอยู่สามสิบคะแนนเรียกว่าเป็นคะแนนดีกว่า อาจจะได้แบบเข้าใจง่ายๆนะครับอ่านะครับไปต่อกันเลยนะครับรอบถัดไปครับ สนุกดีนะในการสุ่มนะครับเกม Free Fire นะใครที่เล่นเกม Free Fire อยู่ก็จะเป็นสายแนวหาสุ่มอยู่แล้วครับสุ่มนะครับในที่นี้ก็คือจะมีเกลือกับไม่เกลือครับอ่านะครับกระส่วนมากก็จะมีเกลือบ้างนะครับเล็กน้อยปรับปนกันไปใครมีงบประมาณเยอะก็โอกาสได้ของดีครับว่างบประมาณสมมุติเรามีเพชรหมื่นเพชรเราจะได้ของดีเลยหรือเปล่าก็ไม่ใช่นะเราก็ก็สุ่มไปเรื่อยๆนะครับสุ่มไปหมื่นเพชรอะไรจะสุ่มไปห้าพันเพชรอย่างเนี้ยได้มาก็ได้กับอีกบางคนนะครับเพชรน้อยกับว่าสุ่มรอบเดียวได้เลยก็มีนะครับมันก็มีปรับปนกันไปแหละคิดดวนนะ นะครับ นี่ครับตอนนี้ผมสุ่มไปเรื่อยๆแล้วนะครับห้า ห้ารอบแล้วนะครับสุ่มไปห้ารอบแล้วครับรอบที่หกครับผมมาดูกัน นะครับเพชรผมก็จะหมดแล้วนะครับ โอ้ ใกล้ก่อสุ่ม skin ปืนมาด้วยครับนี่แล้วก็โคเคนหมาป่านะครับนี่อ่านะครับ รอบที่เจ็ดครับผมไม่มั่นใจนะว่าตอนนี้ผมมีโคเคนหมาป่าอยู่ที่เท่าไหร่อะนะอันนี้ผมไม่มั่นใจเพราะว่าผมไม่ได้นับนะครับ นี่อ้าวอุ้ยโคเคนหมาป่ารอบนี้ออกให้เยอะนะ รอบนี้ออกเยอะเลยนะเนี่ยสองสี่เจ็ดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามรอบนี้ก็สิบสามโคเคนน่ะคุ้มอยู่นะรอบนี้สิบสามโคเคนนะครับ อ่ารอบสุดท้ายของผมแล้วนะครับรอบสุดท้ายจริงๆครับรอบที่แปดครับเดี๋ยวมาดูกันนะ อาจจะขาดอีกเท่าไหร่เล็กน้อยผมก็อาจจะเติมเพชรเพิ่มเข้าไปนะครับ อ่านะครับโอเคครับผมก็ประมาณนี้นะตอนนี้ผมเดาๆเลยนะครับผมมีโทเค็นหมาป่าอย่างที่เห็นแล้วนะครับตอนนี้ผมมีเจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบสี่โทเค็น นะครับในตอนนี้เลยผมมีอยู่เจ็ดสิบสี่โทเค็นแล้วนะครับ นี่ครับมีโบนัสพิเศษให้ด้วยนะ เราสามารถรับได้นะครับ ก็ในโซนของระยะเวลากิจกรรมนี้นะครับผมก็ตั้งแต่วันนี้เลยนะครับปีใหม่เนี้ยเลยนะครับไปจนถึงวันที่แปดมกราเลยนะครับปีใหม่จนถึงวันที่แปดมกราเลยนะครับกิจกรรมนี้จริงๆมันเริ่มตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกแล้วไหมยี่สิบหกปีที่แล้วนะครับมาเรื่อยๆนะครับจนถึงวันที่ยี่สิบแปดเลยนะครับก็ประมาณสองสัปดาห์นะในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับการล่า skin หมาป่าค่อยๆเติมเกมค่อยๆสุ่มค่อยๆอะไรก็ได้ไม่ต้องรีบร้อนเนาะก็ถ้าหากใครอยากได้จริงๆเพราะว่าผมว่า skin สวยนะหมาป่านะครับผมยังชอบเลยครับ skin สวยมาก นะครับนี่เท่ดีอะ โอเคครับผมก็ไปว่าค่ะเพื่อชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กันด้วยนะครับใครเข้ามาใหม่ฝากกด subscribe ด้วยเนาะเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ